สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชม Camry ตัวแรงนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ Toyota Camry เครื่อง สองพันห้า นะครับ เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบสอง ครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพัน ปลายๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี รถโดยรวมได้สวยได้สภาพนะครับ ใครหาใช้งานชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ สวยเดิมไม่เคยชนไม่เคยแก๊สเลยนะครับสำหรับคันนี้ล้อขอบ สิบเจ็ด ยางดอกเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้แรงลอยเลยครับสำหรับทางไกลสบายมากๆนะครับเบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้าพนักพิงปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีจอ Android ตกแต่งลายไม้ รถสวยสมบูรณ์นะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า ระบบแอร์เป็นออโต้นะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถสภาพสมบูรณ์นะครับ มีแอร์หลังนะครับ เบาะหนังสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ คันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ เป็นตัวท็อปเครื่อง สองพันห้า นะครับ ตัวแรงสำหรับ Camry นะครับ ไหลลอยสบายใจใช้งานได้ยาว ทนทานอะไหล่เยอะครับรุ่นนี้ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลยครับ อันนี้จะเป็นภาพวิดีโอนะครับ ถ้าใครอยากจะดูภาพนิ่งก็ต่อจากภาพวิดีโอได้เลยนะครับ เบาะคู่หน้านี่ปรับไฟฟ้าพนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไมล์ประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลศูนย์ ดูแลดีมากๆนะครับ ก็ดูแลศูนย์จนปัจจุบันเลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า นะครับ สำหรับคนที่ชอบและกำลังตามหา Camry ตัวแรงมาแล้วนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ หรือถ้าใครสนใจจะนำไปติดแก๊สนี่ก็แจ่มเลยครับ แรงทนทานใช้ง่ายอะไรเยอะ รุ่นนี้ทนแก๊สมากๆครับ Camry ถือว่าเป็นรถที่ทนแก๊สสุดๆเลยครับสำหรับรถ ตัวโครงสร้างระดับ Camry แบบนี้นะครับ ลองชมภาพดูนะครับ ใครชอบก็ติดต่อเข้ามาครับ